สวัสดีค่ะ พบกันกับน้องนาริตะกับป้าแจ๋วกับลุงเคนเนาะค่ะลุงเคน สวัสดี
สวัสดีครับผม ดีแล้วลูก
<laughs> เฮ็ดงานเขาตะแล้วบ่เนี่ยหรือบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้
ครับเฮ็ดงานเขาจะแล้วครับ นี่
<laughs> พอดีอันป้าเอาอันน้องมาเล่นนำเนาะค่ะมื้อนี้น้องบ่ได้นอนนำป้าเด้อจ้า
มึงดูลูกเรียนมึงดูเรียนมึงดู ใส่เกลือวันนี้เรียนได้ปะ
หนูมาเล่นกับป้ากับลุงซื่อๆจ้าเนาะหนูเนาะ
เอ้าคือมาเรียนไป
เอา มือค่ะน้องได้รองเท้าใหม่ รองเท้าเป็ดค่ะ หนูได้รองเท้าเป็ดค่ะ FC เพิ่นฝากมาให้ตั้งแต่แพรวพาไปร่ำอยู่กรุงเทพฯค่ะ ตั้งแต่น้องเพิ่นจะได้สักเดือนได้3 เดือน4 เดือน รองเท้าเป็ดปากแดงๆเลยค่ะ มันบ่ดังคือเฮือนอีหนูติล่ะเฮือนอีหนูจังดัง
บึนบึนลูกบึนบึน บึนบึนลูกบึนบึน
อ้า
ไป มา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  ใส่เรียนให้ลูกมึงดู เก่งบ่ เรียนเก่งบ่ เรียนเก่งบ่เนาะ นี่ เอ้าหายังบัด
หนู
หายังลูก
หนูเอ้ย
บึนบึนนะบึนบึนนะ
เอามาใหม่ดีแล้วอ่ะจิ้ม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 รถจิ้มรถมันบ่ดังติล่ะ
เอา มันมีเสียงได้ลูกลูกนี่
ซื้อมาอีดอก
ขั้นนี้มันมีเสียงได้ลูก นี่ นี่ เบิ่งตุ๊กตาเบิ่งตุ๊กตาบ่ฮะ
เบิ่งหน้ามัน
เดี๋ยวลุงเปิดตุ๊กตาให้เบิ่งเด้อ
เบิ่งหน้ามัน สาวหน้าเงียน
อ๋อ มันบ่มีเสียงตัวลูก
นาริตาจัง
มันมีเสียงมันมีเสียงเบิ่งลุงจะเปิดตุ๊กตาให้เบิ่งมั้ง ได้เลยไหมตุ๊กตาอยู่
จากจังไสเนี่ย
ลุงมาแล้วเว้ย
มาค่ะมาหาป้าเลยค่ะนาริตาจังจ้า
มาเล่นแข่งกันกันนี่เข้ามา
นาริตาหูอย่างไร
เปิดไกล
เอาไปไกลๆคน
มาดูมา ตีกันแข่งกันแล้ว ตีแข่งกันไปสิเก่งกว่ากันแล้ว ไอ้หนูเก่งบ่ ลูก มาหาลูกมา
เบิ่งหน้าคน
มองเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวมันครูใหญ่หนูแล้วว่าอย่างงามบ่ลูก เป็นครูไหมปะ
เปลี่ยนคู่ไหมที่ล่ะเปลี่ยน
ครูสีชมพูบ่ลูก
เอาคู่เหลี่ยมๆก็ได้
มันหลวมบ่
คู่ที่คู่อยู่ใส่ละ
ถูกป่ะ
เออ
ที่ครูใหญ่ปวดบ่ล่ะ
อยากนอนเพราะนาริตะ
มึงดูนี่ เดี๋ยว
เออ
ใส่เกลือกันลูกใส่เกลือกัน
อยากมากบ่ว่าเนี่ย
เดี๋ยวลูกใส่เกลือกัน
มือกลุ่มใส่เกือบค่ะเปลี่ยนให้น้องใหม่ คู่สีเหลืองมันใหญ่โพด เบิ่งมันเฮ็ดหน้า เบิ่งสาวมันเฮ็ดหน้าจ้ะ เบิ่งมันเฮ็ดหน้า
ตัวนี้คือครูหน่อยเถอะเนาะบัด ไม่หลบ
เอาคู่เหลี่ยมๆที่น่ะบ่หน่อยดอก
ดูลุงใส่หายเบิ้ง เดี๋ยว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 ฝ่าเด้อหลานเด้อ
ปรบมือแปะแปะแปะลูกอ่ะ
เดี๋ยวฝ่าไปเด้อลูกเด้อ
ปรบมือแปะแปะแปะ
เออได้ได้ได้ไว้ได้ได้ไว้
ปรบมือแปะแปะแปะเรียกแพะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งจ้าเปลี่ยนใหม่จ้า
อืม เดี๋ยวเบิ่งดู โอ้โหมันบ่เป็นตะเลียน
เออมันครูใหญ่
ไปลูกได้อ นี่
ไหนวะนะ
ไปบ้านลูก
นาริตาเอาปรบมือแปะแปะลูก
ไป
โอ้ยเห็นนะ
มันลงเลิกเปิดบ่ลูกมึงดูมึงดู
บ่เลิก
เออไปบ้านนี่ไป มันจะถึงสนองแล้ว มันหอดสนองคนบ่
บ่ฮอด
พูดขึ้นอีกได้บ่ ได้เนาะลูก
มาจับไปเด้อนี่ผ้าปีดอะไรเด้อน่ะ
ไว้ เนื้อยังดอกเอ้ยนะ
<laughs>
นั่นแหละอยากยืนใช่ป่ะ ยืนป่ะฮะ
ว่าจะนอนกับว่านอนซ้ำ
โอ้อยากยืนอยากยืนมั้งลองเอาให้ยืนมั้ง
เอาเขามาเอาเขามายืนเอาเขามายืน
เอ อ เอาชื่อ
เอาขาขึ้นเลยนะเอา
จะเอ๋
เอามาห้องขาไปนะ เอาจับลูกจับจับนาริตาจับเร็ว
อันยัง อ่ะก้าวดูดูก้าวดู
คนเก่งจังเลย
ไปก้าวดูก้าวดู
ปิดบ่
ดูที่ไหน
อยากไล่เว้ย นาริตาบ่เบิ่งดอกน้องหนูเนาะ นาริตาสิหัดยืน นี่ มาลูโกะจังได้เนี่ย อะ
อืม เอาเข้ามาผีไหม
เอาเขาไปทางใน
เอามาอยู่น้ำกัน
มาลูโกะจัง
มันดูน้องลูกเนาะเออ
จ้าเอ๋
เฮ้ย
<laughs> มาลูโกะจั
ดูดูดู
ง
อืม
แฟมเพิร์ดเปียกเหรอวะ
อืม โอ้ก้าวดูดูก้าวดู ลองดูดู ก้าวดู
มันสอบเก่าอะไรอยู่เด้เอาไปเหยียบมันเอาหมดบ้านเลย
ว่า ก้าวดูลูกก้าวดูอ่ะยกดูก้าวดูยกดูโอ้ เอาน้องลูกนะ
<laughs>
เอาก้าวดูลูก อืม เอาไปไปลุงจะไปยกไป
ยางมาลูกยางมายางมาเร็วๆยางมา
ไป เอาเลยเออ
เออเตะเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลลูก
อ่านั่งลงบ่อ่านั่งเถอะลูกอ่ะ นั่งเลยนี่ อืม
อืมมาลูโกจังเพื่อนนาริตาจังอืม
อืม อืม เดี๋ยวลูกเอาก่อน
อืมลูกไปใช่ละ ลูกไปใช่ละ
นี่ <laughs> นี่ เอาดูลูก เอา เย่ เย่นั่นแหละนะ โอ้โหเตรียมดูเตรียมปึงดูลูกเตรียมปึงดู ไปคาดเดี๋ยวลูกไป คาดเดี๋ยวดูเก่งวะหนูเก่งวะ เก่งอยู่บ่ เก่งบ่ หอมเนี่ยหอมเนี่ย เออไปลูกไป
ป้ามาสั่นป้ามาสั่น
ไปข้างดูลูกข้างดู อืม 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 แจ๊เอ๋อุ้ย มั่งแล้วไป เนี่ยหมุนหลอกบ้างดูลูกหมุนหลอกดูสิ อืม อะไรนี่อะไร นี่ไง ยืนยืน
อ่ะลูกยืนเร็วหนึ่งสองสามนาริตะยืนค่ะ
ยืนมาลูกอย่าพายืนยืนมาลูก
นาริตะ
ไหม จะนี่อะไรล่ะ นี่อ่ะยืนครับยืนยืนยืน อ่ะ
มาลูกโกจัง
โอ้โหโอ้ เก่งด้วย
ยืนลูกยืนหนึ่งสองสามยืนลูก หนึ่ง สองสาม
ไป อึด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 นี่ จับดีๆลูกนะ จะไปมือได้จับดีแล้ว นะ เอา
ลุงมันก็ได้ นาริตาจังเห็นป้าไหมคะ หนูจ๋า หนูจ๋า
เตะปึ้งลูกเตะปึ้ง
จังเลยกินข้าวห้องจังเลยกินข้าว
โอ้โห เตะปึ้งเลย
กินข้าวอาบน้ำเดี๋ยวป้าไปส่งจักหน่อยนะคะ นะคะ
เตะปึ้งนี่ เตะปึ้งด้วยนี่นี่
นี่คือเก่งแถวว่านาริตาคือเก่งแถวว่า
เตะปึ้งเฮา เตะปึ้งเด้อเตะปึ้งเด้อ นี่ บอลนี่หนูมาลูกอ่ะเตะปึ้ง เตะปึ้งเลย
ข้านลูกข้านเอาอย่าใส่ข้านเอาเร็ว
ไปเอาเร็วเอาจับจับจับขึ้นเอ้ายืนเลยพ่อยืนเลยพ่อ เก่งมาเนาะ โอ้โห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 ได้อยู่เว้ย
โอ้โหยืนลูกยืนยืนยืนนาริตายืนเร็ว
คือแห้งแต่ว่าลูก ลองดูให้ลุงเบิ่งดู
หนึ่งสองสามอึดอึด
โอ้โหโหโห
มาตกซอยได้มาตกซอยมาตกซอยมาตกซอย
เอาลองมึงดูแหละเอาลองมึงดูลูก
หนึ่ง สองสามเมื่อคืนนักก้น คนนักก้น
เหยียบขึ้น
คนนักก้นคนนักก้น
กำลังเก่งเนาะหนูนะ
หนู นาริตะ นาริตะปรบมือแปะๆด้วยค่ะ
เอ้า นี่
จะ พายุอยู่คลองมาขึ้นนาริตะนักกดบ่รู้
หามันแข็งเนาะหนูเนาะ หามันแข็งเนาะแหละเนาะ จ้าเอ๋ยิ้มให้ป้าเนี่ยเร็ว
นาริตะจัง
ยิ้มสวยนะลูกยิ้มสวยนะ
นาริตะ นาริตะขอบคุณลงลา FC ก่อนค่ะ
บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบายนะคะนาริตะจะกินข้าวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
มือแปะๆลูก
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จ้าน้องหนูเนาะ